แล้วไอแบบไหนเป็นไอธรรมดาไอแบบไหนเป็นไอแบบภูมิแพ้ใช่ไหมครับเพื่อให้ตรงอักเสบที่คอเนี่ยหายไปก่อนที่มันจะลามเข้าปอดครับวิธีการดูว่าเราเป็นภูมิแพ้หรือไม่ให้เราดูสี่ข้อนี้ครับฟูจิครับดูภาพนี้ครับเห็นภาพปอดไหมครับสิบล้านคนเป็นกันนั่นคือโรคภูมิแพ้สิบล้านคนเป็นกันเลยนะครับและ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รักษาผิดวิธีได้รับการรักษาอย่างไม่ถูกต้อง และรู้ไหมครับว่าการไอ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนเป็นภูมิแพ้มาเรียนรู้กันครับเพราะมันเกี่ยวข้องกับตัวเราครับ และวันนี้คนที่มาให้ความรู้เราท่านคือผอ.เลยนะครับท่านชื่อว่าซากะระโนริฮิโร่แห่งโรงพยาบาลโชวะไดคากุอินครับมาดูตัวอย่างของผู้หญิงคนหนึ่งจากกระบวนการคนธรรมดาเปลี่ยนเป็นภูมิแพ้อย่างไรดูกันครับนี่ก็คือผู้หญิงคนหนึ่งครับเธอก็ไอมาประมาณสองอาทิตย์แล้วไอไม่หายครับก็เลยมาที่โรงพยาบาลคุณหมอบอกว่าเธอเป็นภูมิแพ้อ่อนๆก็ได้ยาไปหลังจากนั้นเธอก็ได้กินยาประมาณหนึ่งอาทิตย์ก็รู้สึกว่าสบายโล่งอกแล้วฉันคงหายขาดแล้วก็เลยเลิกกินยาครับหลังนั้นผ่านไปสองเดือนกลับมาเป็นใหม่อีกครับนะครับคุณหมอก็วินิจฉัยว่าเป็นภูมิแพ้เหมือนเดิมครับเธอก็ได้ยาไปอีกครั้งหนึ่งครับเสร็จแล้วพอกินยาไปประมาณสองอาทิตย์เธอก็รู้สึกว่าเธอสบายโล่งอกแล้วเธอก็เลิกกินยาครับแล้วปรากฏว่าเป็นแล้วก็หายหายแล้วก็เป็นเป็นแล้วก็หายและในที่สุดเธอหนักขึ้นครับไอหนักขึ้นไอไม่หยุดนั่นคือภูมิแพ้อย่างแท้จริงนะครับ คำถามกระบวนการภูมิแพ้นี้เกิดอะไรขึ้นเพื่อนๆรู้ไหมคำตอบคือเห็นไหมครับนี่คือภาพของภูมิแพ้ภูมิแพ้ระดับต้นคือภูมิแพ้ที่เป็นที่คอเฉยๆแล้วพอเราเริ่มกินยานะครับมันจะเริ่มอ่อนลงพออ่อนลงแล้วเรานึกว่าเราหายขาดเราเลิกไอปรากฏว่ามันยังหายไม่ขาดพอมันยังหายไม่ขาดมันก็กลับมาเป็นอีกครับคราวนี้เป็นแล้วกินยาแต่ใช้ยาหายไม่ขาดแล้วก็มาเป็นอีกเป็นอย่างนี้สลับไปสลับมาแล้วในที่สุดมันจะกลายเป็นลงปอดครับ นี่คือการเป็นภูมิแพ้อย่างถาวรและคราวนี้นะฮะคุณจะหายใจแบบทรมานตลอดชีวิตครับหายใจแล้วหายใจไม่เต็มปอดหายใจแบบทรมานแล้วก็ไอตลอดชีวิตคุณลองคิดดูว่ามันทรมานขนาดไหนครับก่อนที่จะเป็นแบบนั้นนะฮะเราจะต้องเตรียมตัวรักษาครับเพื่อนๆเคยได้ยินไหมฮะว่าคนที่เป็นภูมิแพ้จะมีการหายใจวิววิววิวเวลาหายใจจะมีเสียงครับ ผมทำไม่เป็นนะฮะก็คือมีเสียงหายใจอยู่ตลอดเวลานั่นคือภูมิแพ้ที่ไม่หายแล้วครับก่อนที่จะถึงตรงนั้นมันคือกระบวนการเป็นภูมิแพ้แบบไอครับนี่ครับนี่ภาษาญี่ปุ่นเขียนนะครับเป็นภูมิแพ้เริ่มต้นจะเป็นภูมิแพ้แบบไอแล้วการเป็นภูมิแพ้ที่แท้จริงตอนที่เป็นภูมิแพ้แบบไอนี้ต้องรักษาให้หายขาดก่อนนางสาว เอ มีปัญหาก็คือใช้ยาไม่หายขาดครับธรรมดาแล้วผมไม่แนะนำให้ใช้ยาแต่ในกรณีภูมิแพ้คุณต้องใช้ยาให้หายขาดก่อนกรณีนี้เรียกว่ายาสเตียรอยด์ยาสเตียรอยด์คือยาแก้การอักเสบแต่ถ้าคุณกินยาแก้การอักเสบไม่หายขาดกินไม่หมดมันจะกลับมาเป็นครับคำถามก็มีอยู่อีกครับว่าแล้วไอแบบไหนเป็นไอธรรมดาไอแบบไหนเป็นไอแบบภูมิแพ้ใช่ไหมครับเราจะได้เลือกกินยาถูกวิธีแรกเพื่อนๆต้องถามคุณหมอก่อนครับว่ายาที่ใช้คือยาอะไรถ้าคุณหมอบอกยาสเตียรอยด์คุณต้องถามต่อว่าให้กินให้หมดหรือเปล่าเพราะถ้าเราคิดว่ามันเราดีแล้วแล้วเราเลิกการอักเสบยังหายไม่ขาดแต่เรารู้สึกว่ามันหายแล้วแล้วมันกลับมาใหม่ครับเพราะฉะนั้นเราต้องถามคำถามก็มีต่อครับว่าและทำไมคุณหมอถึงบอกว่าเป็นภูมิแพ้อ่อนๆทำให้เราวางใจครับคำตอบก็คือครับคุณหมอไม่อยากให้เราเป็นห่วงแต่ไม่อยากให้เราเป็นห่วงเราก็เลยเออเป็นภูมิแพ้อ่อนๆนะคงไม่เป็นอะไรใช่ไหมก็แล้วแต่คนนะครับถ้าหมอบางคนที่เป็นห่วงมากๆก็จะมีการบอกว่าเธอ ต้องกินยาให้หมดนะเพราะเดี๋ยวมันจะเป็นภูมิแพ้ที่มันหนักขึ้นนะในกรณีนี้ต้องกินยาให้หมดต้องใช้ยาให้หมดนะครับจำไว้ครับและคุณหมอก็พูดต่อครับว่าในกรณีนี้สำหรับยาภูมิแพ้ต้องใช้ สาม เดือน สาม เดือนเลยนะโอ้โหยาวขนาดนั้นส่วนใหญ่ก็ไม่กล้าใช้ยาถึง สาม เดือนส่วนใหญ่ก็ใช้ยาไม่หมดกันใช่ไหมครับในกรณีนี้เป็นกรณีพิเศษที่ต้องใช้ยา สาม เดือนครับเพื่อให้ตรงอักเสบที่คอเนี่ยหายไปก่อนที่มันจะลามเข้าปอดครับวิธีการดูว่าเราเป็นภูมิแพ้หรือไม่ให้เราดู สี่ ข้อนี้ครับอันที่หนึ่งครับคุณหมอบอกว่าการที่เราไอแบบไม่มีสาเหตุเกิน แปด อาทิตย์หมายถึงอะไรครับหมายถึงว่าถ้าเราเป็นหวัดแล้วเรายังไออยู่หลังจากที่เราไอเกิน สองอาทิตย์สามอาทิตย์ให้เราสันนิษฐานได้ว่ามันไม่ได้มาจากการเป็นภูมิแพ้มันเป็นไอหลังจากเป็นหวัดแต่ถ้าคุณเป็นหวัดแล้วคุณไอแล้วไม่หายปล่อยไป สอง อาทิตย์สามอาทิตย์สี่อาทิตย์แล้วยังไม่หายเกิน สอง เดือนให้คิดว่าเป็นโรคอื่นจำไหมครับให้คิดว่าเป็นโรคอื่นอย่าคิดว่าเป็นภูมิแพ้ครับข้อที่สองครับข้อที่สองคืออยู่ๆก็ไอขึ้นมาโดยไม่รู้สาเหตุทำไมไอออกมาโดยไม่รู้สาเหตุครับคุณหมอก็บอกครับว่าเนื่องจากการที่ไอแบบไม่รู้สาเหตุมันมาจากการสะสมอย่างเรื้อรังเช่นนะครับห้องเราสกปรกมีฝุ่นเยอะหรือห้องเรามีไรฝุ่นมีอะไรที่กระตุ้นระบบทางเดินหายใจเราสะสมสะสมสะสมโดยไม่รู้ตัวแล้วอยู่มาวันหนึ่งมันก็ระเบิดขึ้นมาไอโดยไม่รู้สาเหตุโดยไม่ใช่เป็นหวัดอันนี้คือให้เราสังเกตอันที่สองครับข้อที่สามให้เราสังเกตครับจะมีการไอบ่อยในตอนเช้ากับตอนกลางคืนเพราะอะไรครับในช่วงเช้าในตอนคืนมันจะมีการเปลี่ยนแปลงของอากาศทำให้ในร่างกายเราจะมีสารที่ชื่อว่าฮิสตามินฮิสตามินเนี่ยคือตัวที่กระตุ้นการอักเสบเราสังเกตตรงนี้ดูครับข้อที่สี่ให้เราสังเกตว่าเราเป็น allergy อยู่หรือเปล่านะครับ allergy ในที่นี้ก็คือคันตรงนู้นคันตรงนี้หรืออาการแพ้อะไรบ่อยๆง่ายๆหรือเปล่านะร่างกายเราจะมีการอักเสบอยู่นะครับคนที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยมันมาจากการที่เราอาจจะไปโดนอะไรเป็นพิเศษทำให้เราคันหรือมีร่างกายเป็นภูมิแพ้เบื้องต้นอยู่แล้วครับสรุปครับการที่เป็นภูมิแพ้ที่หายใจไม่ออกหายใจไม่ออกเนี่ยถ้าเป็นขนาดนั้นแล้วยากที่จะรักษาหายขาดนะครับก่อนที่จะเป็นให้เราสังเกตเลยครับว่าเราเป็นภูมิแพ้แบบไอก่อนหรือเปล่าถ้าเป็นภูมิแพ้แบบไอให้เรารักษาให้หายขาดให้ได้ก่อนนะครับโดยการใช้สเตียรอยด์ประมาณ สาม เดือนเราไป search ข้อมูลต่างๆหรือไปถามคุณหมอครับถ้าเราใช้สเตียรอยด์แล้วต้องใช้ให้หมดและวิธีการที่เราจะวินิจฉัยตัวเราเองในเบื้องต้นก่อนก็คือการดูใน สี่ ข้อนี้ ไอจากเป็นหวัดไอจากหลังเป็นหวัดหรือไอโดยไม่รู้สาเหตุลองดู สี่ ข้อนี้ในการวินิจฉัยเราจะได้รู้ข้อมูลเพราะบางทีคุณหมอไม่มีเวลาในการอธิบายให้กับคุณหรืออธิบายให้กับคุณไม่ละเอียดก็จะทำให้เกิดปัญหาภูมิแพ้ตลอดชีวิตหายใจไม่ออกตลอดชีวิตมีผลวิจัยจากประเทศญี่ปุ่นบอกแล้วนะครับว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้รับการรักษาอย่างผิดวิธีหรือได้รับการรักษาแบบไม่ถูกต้องเรารู้ไว้เพื่อสุขภาพของคนรักของเราผมจะนำข้อมูลมาจากต่างประเทศบางทีอาจจะไม่มีการอธิบายอย่างละเอียดในประเทศไทยผมจะพยายามเล่าเรื่องให้มันสั้นๆให้เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆให้เพื่อนๆติดตามดูนะครับ
รู้ไหมครับว่าภูมิแพ้บางทีคุณไม่เคยเป็นภูมิแพ้อยู่ๆก็แพ้เนื้อกระทันหันและถูกส่งหามโรงพยาบาลไม่ใช่แค่เนื้อครับแต่มันมาจากอะไรรู้ไหมครับมันมาจากเห็บของหมาหรือไลของสัตว์เลี้ยงใครเลี้ยงสัตว์เลี้ยงแล้วถูกเห็บของสัตว์เลี้ยงต่อยจะทำให้คุณแพ้เนื้อแพ้หมูโดยไม่รู้ตัวซึ่งต้นตอมันมาจากที่อื่นหลายอย่างมากๆเพราะฉะนั้นเราจะต้องเรียนรู้การแพ้บางทีไม่ได้มาจากการแพ้แล้วอยู่ๆเป็นกระทันหันซึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัวและคนที่ไม่เคยแพ้มาก่อนก็อาจจะแพ้ และคนที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ก็อาจจะเกิดการแพ้ในอนาคตก็ได้ ดังนั้นเราจะต้องเรียนรู้ครับ บางคนแพ้เครื่องสำอางใครเคยเป็นบ้าง มันมาจากสีชนิดหนึ่งซึ่งทำมาจากแมลง แล้วมันอยู่ในพวกอาหารที่มีสีแดงๆ เช่นในแยมสตรอเบอรี่หรือในมาการอง สีธรรมชาติก็จริง แต่เป็นสีที่มาจากแมลง ใครเคยรู้มาก่อนบ้างครับ ซึ่งภูมิแพ้มันอาจจะเกิดขึ้นได้ทุกคน แพ้น้ำผึ้งมาจากอะไรรู้ไหม แพ้ถั่วลิสงมาจากอะไรรู้ไหม บางคนแพ้ขนมปังโดยไม่รู้ตัว เรียนรู้ไว้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อร่างกายตัวคุณเองและคนรอบข้าง ภูมิแพ้เกิดขึ้นได้เสมอจากสาเหตุที่ไม่รู้ตัว มันอาจจะทำให้คุณต้องเข้าโรงพยาบาลกระทันหัน แล้ววิธีการป้องกันเป็นยังไง ต้องดูในตอนที่สองครับ ถ้าใครอยากรู้มากกว่านี้ต้องเป็นเพื่อนของผม
เพื่อนๆกดลิงก์เข้าไป อันที่สองก็คือกดเพิ่มเพื่อน สาม กดแชท
กดแชทแล้วจะมีข้อความให้เพื่อนเข้าไปเขียนข้างในว่า ขอ vdo ฟรีเรียนรู้เรื่องภูมิแพ้ที่มาจากสาเหตุอื่นๆโดยไม่รู้ตัว แล้วผมจะส่ง vdo ฟรีให้ครับ และใครไม่รู้วิธีการเพิ่มเพื่อน ลองไปถามเพื่อนๆลองไปถามคนรู้จักรอบข้างคุณ ให้เขาดูวิดีโอผมในตอนท้าย แล้วเขาจะสอนวิธีการเพิ่มเพื่อนให้กับคุณครับ